พี่อ้อครับพี่อ้อช่วยเล่าเคสได้ไหมว่าเรียกน้ำย่อยก่อนว่า เวลาคนที่เปลี่ยนเบอร์จากพี่ไปอ่ะแล้วได้ผลดีเนี่ย มีเคสไหนที่น่าประทับใจบ้างเล่าให้ผมฟังได้ไหม
อืม จริงๆเราก็มีเคสที่น่าสนใจเยอะพอสมควรเนาะแต่ว่าเอาเคสที่แบบว่าก็ยกมาสักเคสหนึ่งก่อนแล้วกันเคสแรกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ทำงานแบบเหมือนเป็นนักวิเคราะห์นโยบายแล้วก็แผนงาน ซึ่งเบอร์เดิมที่เขาใช้เนี่ย มีเบอร์เก่า2เบอร์แล้วก็เบอร์ปัจจุบันณตอนที่มาวิเคราะห์เนี่ยอีก1เบอร์ เบอร์ณตอนนั้นที่เขาใช้อยู่อ่ะคือเบอร์4746125ซึ่งความต้องการของเขาเนี่ยก็คือว่าอยากเลื่อนขั้น
นี่ขยันเป็นครูบุญเลย
เพราะว่า <laughs> คือเขาต้องการเลื่อนขั้นเพราะมันมีตำแหน่งว่างมานานแล้วตำแหน่งว่างมา2ปีแล้วแต่ผอ.ก็ไม่ยอมเลื่อนขั้นให้เขาสักทีอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็แบบเหมือนเอ้ยทำไมแบบไม่ได้สักทีบอกจะให้จะให้ก็ไม่ให้อะไรเงี้ยทีนี้อ้อก็ทำการวิเคราะห์ซึ่งเบอร์4746125เนี่ยมันเป็นในลักษณะคือ1คือมีเลขเสียอยู่ทั้งหมด3 2คู่ ก็คือ125
อืม ทำ
12กับ 25
คนไม่ขึ้นด้วยแถมยังต้องทำอะไรเองอีกไม่มีคนอุปถัมภ์อีก
ใช่ทีนี้ลักษณะของ474มันเป็นลักษณะของแบบ ถ้าดูตามเว็บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นกลุ่มตัวเลขสีเหลืองเนาะ ทีนี้เนี่ยไอ้ลักษณะของกลุ่มตัวเลขสีเหลืองอ่ะ474มันเป็นลักษณะของตัวเลขของลูกจ้างตัวเลขของคนงานตัวเลขของกรรมกรอะไรเงี้ยพวกใช้แรงงานทั้งหลายแหล่เนี่ย
แต่เขาไม่ก็จะกิจการเหรอครับ
เพราะว่ามัน จะทำงานอึดถึกทนไม่คือเขาเป็นนักวิเคราะห์วางแผนให้กับ
อ๋อ
มหาวิทยาลัย แต่ทีเนี้ยก็คือว่าแบบทำงานแบบโดนจิกหัวไชแทบตายคิดงานแทบตายสร้างผลงานแทบตายแต่ตัวเองก็ไม่ได้เลื่อนขั้นสักทีอะไรเงี้ย เพราะมันมีในลักษณะอย่าง474มันเป็นคนที่ขยันทำงานก็จริงมีโอกาสที่จะแบบได้เลื่อนขั้นก็จริงแต่ว่ากว่าจะที่นายจะเห็นผลงานแล้ว เลื่อนขั้นให้เนี่ยมันจะใช้เวลานานเพราะว่าในลักษณะของการวางตำแหน่งของตัวเลขเนี่ยหนึ่งคือมันไม่ได้มีเสริมในลักษณะของเสน่ห์เมตตาด้วย สองคือมันเหมือนคนที่แบบว่าคิดงานหัวแทบแตกแต่สุดท้ายก็ บางทีมันก็อาจจะมีในลักษณะของการที่ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เพราะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายมันจะมีเลข12อยู่12เนี่ยปกติจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ ว่าอาจจะแบบว่าอารมณ์หงุดหงิดง่าย25ก็จะแบบเสียเปรียบผู้ชายก็รู้อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเกิดมีคู่แข่งที่แบบว่า ถ้าสมมติอยากจะเลื่อนขั้นเงี้ยแต่เกิดมีคู่แข่งคนอื่นที่เป็นผู้ชายอ่ะ ไม่มีทางขึ้นได้ <laughs> ก็จะเสียเปรียบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในลักษณะของแบบการที่จะเลื่อนขั้นเงี้ยมันจะยากเพราะมันจะได้มันจะไม่ได้รับความเมตตาเอ็นดูแต่เหมือนกับถ้าสมมติว่าผอ.เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
ไปดู
แล้วมันมีเลขนารีอุปถัมภ์อ่ะมันก็จะอารมณ์ประมาณนั้นก็ผอ.จิกหัวใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ประมาณนั้น
ถ้าดูจากเลขนี่ผมว่าเขาเป็นคนที่บุญมีแต่กำบังเนาะเพราะว่าเขาก็มีเลขแบบ
ใช่
เลขสบายเลขสนุกเนาะแต่กลายเป็นว่าพอเลขที่ต้องมาทำงานเลขที่ขึ้นด้านหน้าเนี่ยเขาเอาเลขเหนื่อยเลขลำบากเลขถูกหักหลัง
อืม
เลขที่ต้องเครียดแบกรับภาระอยู่ที่เขาหมดเลยอ่ะ
อืมทีเนี้ยคือด้วยความที่ว่าในลักษณะของการวางเลขที่แบบว่าเพื่อให้ขยัน4774อย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่ามันเป็นลักษณะของการวางด้านหน้าตำแหน่งด้านหน้าเกินไปเนี่ย
อืม
ไอในลักษณะของบุคลิกภายนอกเขามันก็จะดูแบบไม่มีเสน่ห์เพราะว่าในลักษณะของ474เนี่ยมันจะมีมันเหมือนเป็นดาบสองคมอ่ะก็คือเวลาใครอยู่ด้วยอ่ะแล้วจะเกิดความอึดอัดจะเกิดความเครียด เพราะคนคนนี้จะคิดงานตลอดเวลาแบบเจอหน้าก็พูดถึงแต่เรื่องงาน คนก็แบบว่าอะไรวะไม่พูดเล่นบ้างเลย
นายจ้างแฮปปี้
พูดแต่เรื่องงานอะไรเงี้ย เออมันไม่มีเสน่ห์ ทีนี้อย่างเบอร์เก่าเขาอ่ะก็สังเกตมันก็มีเลข25มาอีกไอ้เบอร์56ปีที่เลิกใช้ไปแล้วแล้วก็10 103อีกอะไรเงี้ย10นี่ก็ในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกเลื่อยขาเก้าอี้
อืม
หรือชิงตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อย่างเมื่อก่อนนี้เบอร์9ปีที่เลิกใช้อันนี้เป็นคนหาเงินคล่องหาเงินเก่งแต่อารมณ์ก็รุนแรง กุบก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ เพราะว่าแบบมันมีเลขในลักษณะของความก้าวร้าวเยอะ
อืม หาเงินเก่งก็ใช้เก่งพี่ดูเลขดิเหลือเหรอ
ใช่ หาเก่งด้วยต้องบอกว่าหาเงินเก่งอ่ะเก่งจริงแต่ไหลเข้าไหลออก มันสะพัดอ่ะ คือถามว่าการเงินมันสะพัดกว่าปัจจุบันแต่มันสะพัดเข้าแล้วสะพัดออกเลยคือมันเก็บไม่ได้ด้วย
แล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนใช้เลขอะไร
แต่เอาง่ายๆพอตอนที่พี่เปลี่ยนเบอร์ให้เขาเนี่ยพี่จัดเลข446 3635ให้ ก็คือเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
สี่
ทีเนี้ยก็เพิ่มในลักษณะของเสน่ห์เมตตาก็คือ6336เข้าไปอะไรเงี้ย เลขแบบ
เขาขอเรื่องเจรจาด้วยเหรอพี่เอาสี่สี่ขึ้นหน้าเลย
6363 คือเขาเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์นโยบายวางแผนงานซึ่งเวลาที่เขาเสนองานแน่นอนว่าพวกนี้มันจะต้องมีการ present
อ๋อเขาเลยขอแบบต้องใช้
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องใช้ในลักษณะของคำพูดเขาไม่ได้ขอแต่อันนี้พี่จัดให้เอง แต่ว่าเรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าจากที่บอกว่าหลังจากที่เขาซื้อเบอร์เนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าตำแหน่งว่างอยู่2ปีไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีแต่พอเขาตกลงซื้อเบอร์นี้ปุ๊บ ปรากฏว่า วันที่เบอร์ไปถึงที่บ้านอะ ตอนเช้า มี พนักงานฝ่ายบุคคล โทรมาหาเขา บอกว่าวันนี้ช่วยเตรียมเอกสารมาด้วยนะ สำหรับการเลื่อนขั้น คนเนี้ยเป็นเคสที่ไวไวมากส่งผลไวมากจริงๆ
อืม คือในเคสแบบนี้นะ ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่า สำหรับผมนะผมพูดแบบไม่ลำเอียงนะครับไม่ได้เพราะว่าเขาได้เบอร์แล้วเขาได้เลื่อนขั้น แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าในปัจจัยความหมายของคนที่ใกล้ชิดอาจารย์นะอาจารย์จะพูดเรื่องบุญกรรมนั่นหมายความว่าเขาหมดกรรมแล้ว
เขาก็จะบอกว่ากรรมเปิด
เขาหมดกรรมแล้วครับ
กรรมเขาเปิด
ใช่แล้วเขากำลังจะได้รับในสิ่งดีๆกลายเป็นว่าเบอร์ที่มันเข้าไปเนี่ยจากเขาเคยเป็นคนไม่มีเสน่ห์จากที่เขาแบบว่าจะได้เงินยากๆชีวิตลำบากเนี่ยมันถูกปลดล็อกแล้ว
อืม
หลังจากนั้นเขามีอะไรดีเพิ่มอีกครับพี่
จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้เล่าหลังจาก ในเรื่องอื่นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกเขาอยากได้ในเรื่องของความรัก
เรื่องไหม เรื่อง ของความรัก
ด้วย เพราะว่าของเดิมเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันมีในลักษณะของเลขนารีอุปถัมภ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคืออย่าง1 2มันก็จะมีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือว่าอันเนี้ยเบอร์เนี้ยมันก็จะเสริมในลักษณะของความรักด้วยซึ่งจาก ข้อมูลที่เขาให้มาเบอร์แฟนเขาก็ ไม่เบา <laughs> เบอร์แฟนเขา8338979
แต่เขาเป็นผู้ชายเหรอครับ
ผู้ชาย
8338979โอ้โหใช้ได้เลยอะ
ใช่ทีนี้ก็คือค่อนข้างแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบ บางทีคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันคนละเรื่อง
อืมผู้ชายแบบนี้เซ็ก
แล้วคือแบบ
บอกเขาไปไหม
เอาจริงๆแล้วมันอาจจะกลับกันก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าในลักษณะของ8338เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของคนที่แบบเหมือนครื้นเครงเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงแต่พอเวลากลับมาอยู่บ้าน979ทำงาน
หมอเลขด้านหลังเลยนะ
เพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นคือเวลาเลขส่วนตัวอย่างเงี้ยแบบ ด้วยความที่ว่าแบบในลักษณะของ9779มันไม่ได้เสียก็จริงแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกลุ่มที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือความที่จะต้องดัดแปลงอะไรพวกเนี้ยโอเคว่ามันก็เสริมได้ดีแต่ว่า
อ้าวก็คราวหน้าพี่ก็ถามไปเขาซะหน่อยเดี๋ยวว่าแบบ เออเขาเซ็กจัดไหมคือที่ผมมองคือนอกจากมี83เลยเขามี33 33 39ไง
ใช
เลขพละกำลังมัน่เยอะพอมันเยอะมันต้องหาทางออก
ไอ้ 39 ไม่ มี3389เกรงว่าจะไปหาทางออกกับที่อื่น
อ๋อ
มันจะไม่ใช่หาทางออกที่บ้าน
อ๋อเพราะเขามี83 ไงแล้วเขาชอบเที่ยวละ
เพราะว่า ในลักษณะของ979เนี่ย8979เวลาอยู่บ้านจะเป็นคนที่แบบว่าโลกส่วนตัวสูง
อืม
คือแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ ไอในลักษณะของคือในลักษณะของ8338อย่างเงี้ยคือมันเป็นคนที่ติดเพื่อนอะ ติดสังคมติดเพื่อน
อ่าอ่าอ่า
แต่พออยู่บ้านก็คือแบบว่ามันนั่งจุกจิกจู้จี้กับแฟนมีความคิดอะไรแปลกๆบางทีก็แบบว่าอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากสุงสิงกับแฟน
นี่คือพี่ชายแบบนี้กับแฟนเขาไปเหรอ
นะ
พี่ชายแบบนี้ให้แฟนเขาฟังเหรอ
ไม่ได้ทายให้แฟนเขาฟังสิ <laughs> ก็ทายให้ลูกค้าฟังเจ้าตัวก็ไม่ได้มาฟังหรอกเพราะว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้มาเปลี่ยนเบอร์
อ่าแล้วลูกค้าเขาบอกว่าตรงไหมพี่ทายไปแบบนั้น
อืม ตรง แต่บางทีมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าคือบางทีจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าผู้ชายก็มีความคิดแปลกๆนิสัยเพี้ยนๆบ้าง บางทีเวลาสื่อสารอะไรกับใครอะคุยกันไม่รู้เรื่อง
คนดูครับผมใครมีเลข 33หรือมีเลข3เยอะๆหลายๆตัวแล้ว เซ็กจัดบ้างครับพิมพ์มาบอกได้นะ
<laughs> อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งการจัดวางด้วยเพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวแรกไอ้ตัวเลขอย่าง
มีคนบอกว่า น้องพีเปลี่ยนให้หน่อยพี่อยากได้ทั้งคืนไม่ได้เปลี่ยนเองนะเปลี่ยนให้สามี
<laughs> อ้าว
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะมันก็มีคนมาขอนะครับแต่เขาไม่ได้ขอในมุมทะลึ่งนะคือ
เออ
เรื่องอย่างว่าก็ใช่แต่เขาต้องการเรื่องลูก
ใช่มีลูกค้าแบบนี้ก็มีเหมือนกันบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเบอร์เพราะว่าอยากจะมีลูกอะไรเงี้ย
ซึ่ง
แต่ว่าคือแบบว่าไอตอนเคสนั้นน่ะก็เป็นเรื่องที่หนักใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ดูเบอร์ตัวเขากับดูเบอร์สามีเขาอ่ะก็เลยบอกเขาว่าแบบตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอ่ะ
มันทำงานเยอะทั้งคู่มันจะเครียดนะพี่พอเครียดปั๊บ
พอแฟนอ่ะ มันไม่ใช่ทำงานเยอะคือตอนนั้นน่ะเบอร์ผู้ชายคือแทบจะบวชอยู่แล้ว
เซ็กเสื่อมอ่ะ
แล้วคือเขาจะมีอารมณ์ทางเพศไหมอ่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนเบอร์ให้แฟนเขาอะ เปลี่ยนจากพระให้กลายเป็นแบบบุคคลมนุษย์ปุถุชน
อ๋ออันนั้นคือเจออีกเคสนึงใช่ไหมเจอผู้ชายแบบเลขพระมาเลย
ใช่อันนั้นคือเจออีกเคสหนึ่งมันจะเป็นคนละอย่างกัน เออซึ่งเขาก็บอกว่าเออใช่จริงด้วยอาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออก็เลขมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์ตัวเขาให้มีเสน่ห์มากขึ้นมันอาจจะดึงดูดแฟนให้แบบว่าเอออาจจะแบบมีความเอ็นดูรักใคร่มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไอในเรื่องของรสนิยมแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายด้วย
อ่า
คือถ้าใช้เบอร์พระมากขนาดนั้นก็คือแบบบางทีมันก็แบบเอาไว้อยู่เหมือนกัน ก็ต้องแบบไปพยายามไปตะล่อมแฟนให้แบบว่าเออเปลี่ยนเบอร์ด้วยนะ
นี่ยังไม่มีใครพิมพ์มาเลยนะเนี่ย ถ้ามี 3เยอะจะเซ็กจัดนี่บอกผมหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี5เยอะๆแล้วกลายเป็นว่าเซ็กเสื่อมหรือเรื่องความต้องการทางเพศลดลงก็
อืม <laughs>
มาคอมเมนต์บอกได้เป็นวิทยาทานนะครับแต่ต้องดูทรงนะบางคนบอกว่าอุ้ยฉันน่ะมี5ทั้ง3ตัวแต่ไม่เห็นเลยไอ้ที่ไหนได้5
โอ้ย
3ตัวท้ายจริงแต่ที่เหลือ3หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็หนักเนอะ
เออถ้าสมมติว่าจะในเลขห้าเยอะมีในเรื่องของความเซ็กเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีใกล้ตัวเลยเบอร์
มันก็ไม่ได้ตายตัวแต่มันไม่ได้หมายถึงเชิงว่าเซ็กเสื่อมมันคืออารมณ์ทางเพศมัน
เบอร์ เบอร์เก่า เบอร์เก่าพี่ชาย
น้อยลง
คือจะบอกว่าในลักษณะของพวกแบบไอ้ใช้ห้าเยอะๆเงี้ยอย่างพี่ชายก็เป็นแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพอเวลาแบบผิดหวังเรื่องความรักมากๆตอนนี้ก็แบบเริ่มแบบฉันไม่อยากจะอยู่กับใครแล้วฉันดูผู้หญิงอย่างเดียวแล้วกันฉันไม่คิดที่จะมีสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะพี่ชายก็ใช้ตองห้าอะไรเงี้ย